สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวรุ่นของปากกานะคะมาฝากกันหลากหลายรุ่นนะคะอันนี้ก็เป็นของขวัญที่เตรียมจัดส่งนะคะก็เดี๋ยวดูกันนะคะมีตัวรุ่นใหม่นะคะที่เป็นพรีเมียม VIP ของตัว Parker ด้วยนะคะอย่างตัวนี้นะคะรุ่นนี้นะคะเป็นคอลเลกชันใหม่ของตัว Sonnet นะคะซึ่ง เป็น Sonnet Premium มีทำออกมาทั้งหมดมี4สีนะคะก็ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามสีฟ้ามีลวดลายแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดู นะคะ ก็จะมีลวดลายในด้ามนะคะหรูหรามากๆนะคะแล้วก็เหมาะที่จะทำเป็น ของขวัญสุดพิเศษนะคะให้กับผู้ใหญ่นะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้แบบนี้นะคะอันนี้ก็ชื่อเนี่ยไม่ได้จำกัดนะคะเราสามารถใส่ได้ค่อนข้างยาวเลยนะคะ แล้วก็ทุกด้ามจะมาพร้อมแพ็กเกจกล่องนะคะอย่างตัวรุ่นนี้ก็จะมาเป็นตัวกล่อง VIP เวลาใช้งานเราก็ใช้ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวลูกลื่นนะคะคอลเลกชันนี้มีทั้งลูกลื่น Rollerball แล้วก็ Fountain Pen นะคะสำหรับตัวถัดไปตัวนี้จะเป็นตัว Sonnet 07 นะคะแบบ slim นะคะตัวด้ามจะค่อนข้างเรียวเล็กนะคะสีจะเป็นตัวสีออกดำด้านนะคะ Matte Black CT อะไหล่สีเงินนะคะตรงแหนบของเขาเนี่ย จะเป็นตัวสีเงินแล้วก็เป็นตัวแหนบที่เป็น Collection 07 นะคะ สำหรับตัว Sonnet ถ้าเกิดเป็น Collection Sonnet 17 ก็จะเป็นแหนบอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงวงแหวนของเขานะคะจะเป็นแบบนี้เลย Parker นะคะแล้วก็เขียน Sonnet ไซส์ slim นะคะสำหรับตัวถัดมานะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว Parker IM นะคะสีใหม่เป็นสี Mono Blue นะคะก็คือตัวด้ามเป็นด้ามน้ำเงินวงแหวนน้ำเงินแล้วก็ตรงแหนบของเขานะคะเป็นสีน้ำเงิน <coughs> จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นตัว Parker IM Ballpoint Pen นะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีให้ชมอยู่หลายสีนะคะตัวนี้มีเป็นประมาณ4สีตัวนี้เป็น Rack Black นะคะ Rack Black ก็จะมีทั้งดำเงาที่เป็นอะไหล่เงินแล้วก็ดำเงาที่เป็นอะไหล่สีทองนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวสี Light Blue นะคะก็เป็นตัวด้ามสีฟ้าอ่อนแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวด้ามสีแชมเปญนะคะ ทุกด้ามเราสามารถที่จะทำชื่อได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเวลาใส่ชื่อมาแล้วจะได้ลักษณะตัวหนังสือแบบไหนนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวแบรนด์ Artifact บ้างนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Artifact Metallica นะคะสีค่อนข้างสวยงามนะคะเขาเรียกว่าสี Brown Rose Gold นะคะก็เป็นตัวด้ามสีน้ำตาลตัดด้วยอะไหล่สี Rose Gold เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ตามมาตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ด้ามฮอมาดสีดำเงาอะไหล่สีทองนะคะ จะจับมาประมาณนี้ ใส่ชื่อเป็นฟอนต์แบบนี้นะคะ ก็ตัวตรงอ่านง่ายชัดเจนนะคะ แล้วก็ตามมาอีกรุ่นเป็นตัว Matrica ตัวนี้จะเป็นตัว Artifact ที่เป็นตัวรุ่น Trinity นะคะ ก็เป็นตัวสีโคมเงินเงาตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ เป็น Multifunction ก็มีทั้งตัวด้ามน้ำเงินหมึกนะคะ น้ำเงินหมึกแดงแล้วก็หมึกดินสอนะคะ ตัวนี้ ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Pentel นะคะ Pentel Sterling ด้ามสีดำอะไหล่สีเงินนะคะ เราสามารถที่จะใส่ชื่อได้ค่อนข้างยาวนะคะ เราไม่ได้จำกัดแล้วแต่พื้นที่ของปากกาที่สามารถลงได้ อย่างตัวนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นตัวข้อความได้ด้วย แล้วก็เพราะว่ามันมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เวลาใส่ออกมาก็ได้ประมาณนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มีตัวอย่างให้ชมกันตามนี้เลยสำหรับใครที่มองหาของขวัญนะคะ ก็สามารถสอบถามนะคะแอดมินได้ทุกช่องทางหรือสามารถเลือกชมนะคะ รุ่นที่ชอบนะคะใน YouTube ได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ YouTube ช่อง penbrandname สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ